เวชศาสตร์ชะลอวัยหรือ anti aging นะคะ จริงๆแล้วชื่อเต็มนะ anti aging and regenerative นะคะ มันก็คือในเรื่องของการชะลอวัยและลดความเสื่อม ความเสื่อมที่เกิดขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าความเสื่อมที่ทำให้เกิดโรคต่างๆในร่างกาย ทำให้เกิดในเรื่องของ organ damage นะคะ หรือว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานได้น้อยลงนะคะ จริงๆแล้วเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยคือตั้งต้นมาจากการที่เห็นคนเราเป็นโรคเนี่ยแหละค่ะ แต่เรามองดูแล้วว่าโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีโรคทั้งในเรื่องของโรคที่เกิดจากตัวเราเองกับโรคในเรื่องของติดเชื้อ ทีเนี้ยในเรื่องของ anti aging จะมาดูเรื่องของโรคที่เกิดจากตัวเองจะเกิดจากความเสื่อมนะคะ โรคอะไรบ้างที่เราเห็นณปัจจุบันเลยเอาง่ายๆเลยค่ะ โรคหัวใจ เบาหวาน ความดัน ไขมัน พวกนี้คือโรคในเรื่องของ anti aging ดูแลได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะพวกนี้เนี่ยเกิดจากความเสื่อม เรื่องของความดัน เกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือดที่ทำให้มีการยืดหยุ่นไม่ดี หัวใจทำงานได้ไม่ดี มีการบีบตัวคลายตัวได้ไม่เหมือนเอ่อเมื่อตอนหนุ่มสาวนะคะ หรือว่าในเรื่องของคอเลสเตอรอลหรือมีไขมันมาเกาะมีแคลเซียมมาเกาะที่หลอดเลือดทำให้การยืดหยุ่น นั้นเสียไปเหมือนเปรียบกับท่อน้ำอะค่ะ ถ้าท่อน้ำเนี่ยมันมีความแห้งความกรอบมันก็จะแตกง่าย เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของโรคหลอดเลือดและหัวใจง่ายขึ้น อย่างในเรื่องของเบาหวานเนี่ย ถ้าเราทานอาหารหวานเกินไป หรือร่างกายเราเนี่ยมีในเรื่องของกรรมพันธุ์เข้ามาเกี่ยวด้วย จะทำให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้น เราก็จะมาดูแลตัวเองได้ดีขึ้นจากในเรื่องของการคุมอาหาร นอกจากการคุมอาหารแล้วสารอาหารบางตัวจะทำให้เราปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมน เราไม่เคยรู้เลยใช่ไหมว่าฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมีผลกับคอเลสเตอรอล เอาง่ายๆเลยจากประสบการณ์ของหมอนะคะ เมื่อก่อนตอนหมอจบออกมาเนี่ย หมอก็จะไปช่วย check up เราอาจจะเคยได้ยินว่า check up เนี่ยคือการตรวจสุขภาพประจำปี แล้วหมอก็เคยเจอคนไข้ถามหมอว่าเออคนไข้อายุประมาณ ยี่สิบ กว่า สามสิบ เจาะเลือดออกมาเจอคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งเวลาเราคุยกันเนี่ย คนไข้ก็จะบอกว่าผมคุมอาหารก็แล้ว ออกกำลังกายก็แล้ว ทำไมคอเลสเตอรอลยังสูงอยู่ ณ ตอนนั้นนะหมอตอบคนไข้ไม่ได้นะว่าเพราะเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อหมอเข้ามาศึกษาตรงนี้เนี่ย คอเลสเตอรอลคือสารตั้งต้นของการผลิตฮอร์โมนเพศ และฮอร์โมนถึงการอยู่รอดของร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีภาวะเครียด ความไม่สมดุลของฮอร์โมน มันก็อาจจะทำให้ตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยมีระดับสูง แต่ไม่ได้สูงมากขนาดคนคนมีอายุนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเขา balance ตัวเองได้ดีเนี่ยก็จะทำให้คอเลสเตอรอลเขาลดลงแล้วสุขภาพเขาก็ดีขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในศาสตร์ของ anti aging เนี่ยหมอถึงบอกว่าไม่ได้ทำให้ดูเด็ก หรือว่าเหมือนเป็นอายุสิบกว่า แต่ว่าจะทำให้ร่างกายการทำงานของร่างกายภายในค่ะน้อยลง สิบถึงสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นมีผลทำให้สุขภาพหลักของเราดูดีขึ้น บางคนเห็นไหมว่าอายุ เจ็ดสิบ แต่ทำไมเหมือนคนประมาณ หกสิบ เลย เพราะเขามีความคล่องตัว มีความแข็งแรง มีความสมดุลจากภายใน เพราะฉะนั้นหมอถึงมองว่า anti aging ค่อนข้างสำคัญในปัจจุบันนะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ